สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ได้เวลานัดหมายครับ ที่ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์จะต้องมาเปิดบันทึกตำนานพระคณาจารย์ชื่อดัง ทางททบ 5 ทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกาครับ วันนี้จะพาท่านไปกราบพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง ที่มีอายุยืนยาวกว่า 105 ปีครับ ท่านคือหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล แห่งวัดป่าหนองหล่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ เรื่องราวของท่านจะเป็นยังไงนั้นเรามาติดตามรับชมกันครับ
ในบวรพุทธศาสนานั้น เมืองไทยของเราได้มีพระอริยสงฆ์เจ้าที่มุ่งมั่นสืบสานพระพุทธศาสนา เป็นตำนานสืบเนื่องกันมาหลายต่อหลายชั่วอายุคน จากพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายรูปที่ได้พยายามเจริญรอยตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาไว้ให้เป็นสรณะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งหลายทั้งมวล ทำให้ผืนแผ่นดินไทยของเรานี้ เป็นแผ่นดินของชาวพุทธโดยแท้จริง ความเชื่อความศรัทธา ความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ได้แผ่กระจายไปทุกหัวระแหง ประชาชนคนไทยทั้งหลายที่มีศรัทธาประสาทะเลื่อมใสในองค์พระศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างก็มีวิถีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ในวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน จะขอนำท่านไปกราบพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่งที่มีอายุยืนยาวกว่า105 ปี ท่านคือหลวงปู่หมุนฐีตสีโล ซึ่งท่านพำนักอยู่ที่วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วครับ
ไม่ทราบว่าหลวงปู่อยู่ที่ไหนมาก่อนครับ
อยู่บ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผมหลวงปู่โยมบิดามารดาหลวงปู่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ พ่อชื่อดี แม่ชื่ออ้ว
ครับนามสกุลเดิมหลวงปู่ครับ
ศรีสงคราม
นะครับ หลวงปู่เกิดพ.ศ.อะไรครับ
ผมคำนวณพอได้มันได้105 ปีมา
ครับ ตอนที่หลวงปู่บวชนี่ครับใครเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่ครับ
หลวงพ่อสีดา
วัด
มันข้อ
ครับ วัดอะไรครับหลวงปู่ครับ
มันข้อมันข้อ
วัดบางคอครับ หลังจากที่หลวงปู่บวชแล้วหลวงปู่ได้ศึกษาอะไรบ้างครับโดยยานั้น
มาในท่านก็ พ่อได้บวชแล้วก็ได้ไปเรียนม้วนกระจาย
ครับ
อยู่อำเภอพิมูล
ครับผม
มันจิกไง
ครับ
จนสำเร็จม้วนกระจาย สำเร็จคัมภีร์จังหา
ครับ
ทำหมด8 ภาค
ครับ
คัมภีร์จังหาหาผูก
ครับ
ลงกรุงเทพ
ครับ
ไปอยู่ พ้องกันกับพญาผล กับวรเดชลบกัน
ครับผม
ก่อนที่จะติดตามเปิดบันทึกประวัติของท่านเราพักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท 4S Studio จำกัด
หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลได้ย้อนอดีตให้ทราบว่าเดิมนั้นท่านชื่อว่าหมุนแก้วปักปิ่นซึ่งต่อมาภายหลังได้เปลี่ยนมาเป็นนามสกุลศรีสงคราม ท่านถือกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 5 ปีชวด ปีพุทธศักราช 2437 ในช่วงของรัชกาลที่ 5 ณ บ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันอายุ 105 ปีพรรษาการที่ 82 ท่านมีพี่น้อง 9 คนท่านเป็นคนที่ 7 บิดาชื่อดีมารดาชื่ออ้ว มีอาชีพทำเกษตรกรรม ชีวิตของท่านในช่วงแรกนั้นมีความยากไร้เหมือนชาวชนบททั่วๆไป ช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนาหากุ้งหอยปูปลาไปตามประสาเด็กที่มีความกตัญญูกตเวที แต่ท่านแตกต่างจากเด็กทั่วไป มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดอันแสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่ยังเป็นเด็กมีร่างกายเล็กแต่ว่าแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวเติบโตมาท่ามกลางกลิ่นไอของป่าดงดิบอันอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆเช่นช้างป่าเสือโคร่งสิงโตกระทิงเป็นต้น ในสมัยนั้นท่านเป็นเด็กที่ชอบปรนนิบัติรับใช้บรรดาพระธุดงค์ต่างๆที่ท่านได้เดินธุดงค์มายังเขตนั้น ชอบศึกษาวิชาอาคมมาตั้งแต่เยาว์วัย ต่อมาทางบิดามารดาเห็นแววว่าสนใจในทางด้านพระพุทธศาสนา จึงได้พาไปฝากกับพระอาจารย์ศรีดาเจ้าอาวาสวัดบ้านจาน ผู้เป็นพระที่เชี่ยวชาญในทางกรรมฐานและสรรพวิชาในยุคนั้น เพื่อบรรพชาเป็นสามเณรคอยอยู่รับใช้และศึกษาวิชาความรู้ตั้งแต่อายุ 14 ปี ครั้นพออายุได้ 23 ปีมีการอุปสมบทหมู่จำนวน 9 รูป ท่านเป็นองค์ที่ 9 พอดีมีโยมลุงของท่านเป็นเจ้าภาพบวชให้และมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลวงพ่อยุยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในปีพ.ศ. 2460 หลวงปู่หมุนอายุ 23 ปีได้รับฉายาว่าถีตสีโล ผู้มีศีลตั้งมั่นอยู่จำพรรษาที่วัดบ้านจานดูแลรับใช้และศึกษาเล่าเรียนอักษรไทยอักษรขอมฝึกพระกรรมฐาน ในหมวดสมถวิปัสสนากรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ต่างๆในแถบนั้นเป็นเวลาถึง 4 ปีเต็ม จากนั้นท่านจึงมีความคิดว่าจะต้องแสวงหาครูบาอาจารย์อื่นๆอีกเพื่อศึกษาคันธธุระและวิปัสสนาธุระในชั้นที่สูงๆขึ้นไปอีก
ไปออกธุดงค์
ครับผม
ไปหมดมาเลเซียสิงคโปร์
ครับ
อ่านมาลาวเขมรไปหมดละ
ครับผม
พม่าไปหมด
ครับผม
ไปปรากฏอยู่ยางกุ้งปีหนึ่ง
ครับผม ครับผม แล้วช่วงนั้นหลวงปู่มีประสบการณ์อะไรบ้างครับ
ก็มาไม่มีก็ไปออกไปเรื่อยๆไปโปรดโยมไปเรื่อยๆบ่ขาดเลย นี่ ก็สิได้มาอยู่นี่ อาจารย์จอไปมนมาปลุกเสก
ครับผม
ปลุกเสก บ้านนี้เขาเห็นดี พวกใน โรงเครื่อง เขาบอกว่าเอาใส่หลวงปู่หมุน ดีเขาไปเอาใหม่อยู่เล่า
ครับ
อย่าให้พ้นตกนะว่า อันนี้ลากใหม่ไป ลงน้ำแม่น้ำโขงมาขึ้นเขมรนี่
ครับผม
ฝนก็บ่ตกเราก็มาสร้างกุฏิให้อยู่
<laughs> ครับ หลวงปู่ครับช่วงที่หลวงปู่ได้ธุดงค์หลวงปู่ได้พบครูบาอาจารย์ท่านใดบ้างครับ
พบมันเนาะอาจารย์มานมุน
ครับ
หลวงพ่อแหวนมุนโอ้ยพบหลวงพ่อจาดมุนฉันก็เคยมาโรดมุนในสงครามหลวงพ่อจาดนี่
ครับ
เรื่องวัดกระบอกนะ
ครับผม
หลายอยู่หรอกมุนคบกันแต่สิขั้นละหน้าไปหลายมากเลย
ครับหลวงปู่ครับ
เดี๋ยว
ทราบว่าหลวงปู่ธุดงค์ไปที่ประเทศลาวนะครับหลวงปู่ได้ไปเจอครูบาอาจารย์รูปใดบ้างครับ
มากับมาไปหาแต่สังฆราชเขาเท่านั้นเอง
เลยครับผม
แล้วก็พูดกันเขาก็พูดแล้วเขาก็เคยธุดงค์ แล้วออกจากหันเขา มาไปพม่าวัน ไปพม่าไปปรากฏอยู่ เดือน3 เดือนพอละ
ครับ
เท่านั้นออกจากหันก็กลับมาประเทศไทยเรา ลงไปปากเต้าไปหาหลวงพ่อทวด วัดจังไห้
ครับ
เพิ่นก็แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ ออกจากนั้นขึ้นมาเรื่อยๆมา หาผู้นั้นผู้นี้ตาม ไปหาลูกศิษย์สำเร็จรุ่น หลานไหม ก็ไปเรียนเขาทำน้ำผู้นั้นทำสำเร็จรุ่น แล้วก็ นำหลานเหลนมาไปยกกู้หัน